สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมต่อศักดิ์ครับ
ผมวรบครับ
วันนี้นะครับผมกับพี่วรบอยู่ที่อำเภอบ้านไร่ครับพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงนี้เลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นนสสามกเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบสอง ตารางวาครับบอกขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสน บาท สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับแล้วก็สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรที่ดินแปลงนี้วิวเขาสวยนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมกับพี่วรบใช่ไหมครับ
ครับผม
พาท่านผู้ชมไปอยู่ทางด้านหน้าของทางแล้วก็จะได้บอกในเรื่องของรายละเอียดสำหรับมาที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็ไปดูในเรื่องของแนวขอบเขตตามภาพมุมสูงตามผมมาเลยครับท่านผู้ชม เราจะใช้เส้นทางอำเภอบ้านไร่วังตอนะครับเราจะมาจากทางด้านนี้นะครับเราจะมาจากตัวตลาดบ้านไร่นะครับจนมาถึงบริเวณของหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรซึ่งทางด้านหน้าของเราก็จะเป็นสายไฟฟ้ารวมไปถึงน้ำประปานะครับห้าร้อยเมตรนะครับจากตรงนี้เราจะขึ้นไปนะครับทางด้านนี้นะครับขึ้นไปทางด้านของ ทิศตะวันตกนะครับเป็นทางสาธารณะ ลูกลังนะครับเข้าไปโดยประมาณห้าร้อยเมตรครับจนไปถึงตัวแปลงที่ดิน ท่านผู้ชมเห็นลูกศรที่ผมชี้อยู่นี่นะครับตรงนั้นนะคือตอนที่ผมยืนอยู่ตอนแรกนะครับจากปากทางเข้ามา เราจะเข้ามาตามทางสาธารณประโยชน์นะครับห้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็จนมาถึงบริเวณของแปลงที่ดินของเรานะครับแปลงที่ดินของเราเนี่ยขุดท่อฝังนะครับแล้วก็มีทำทางเข้าไปนะครับแนวนี้เป็นแนวของทางด้านของทิศเหนือนะครับให้ท่านผู้ชมจำไว้นะว่าทางเข้าเนี่ยอยู่ทิศเหนือ
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวเวลาที่ผมรีวิวท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องบอกกับท่านผู้ชมครับว่าตรงนี้เป็นลำรางนะครับลำรางตรงนี้อยู่บริเวณของทิศเหนือของแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถขยายทำทางเข้าได้นะครับแล้วก็วางท่อนะครับที่จะเข้าบริเวณของแปลงที่ดินได้เพราะว่าทางที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นทางสาธารณประโยชน์
ครับ
นะครับ อันนี้คือเขาเข้ามาจนถึงแปลงที่ดินนะครับเดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่บริเวณของกลางกลางแปลงที่ดินนะครับแล้วก็ไล่เรียงในเรื่องของแนวขอบเขตสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ ตอนนี้นะครับผมกับพี่วรพี่วลบนะครับก็มายืนอยู่บริเวณของแทบจะกลางแปลงที่ดินนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับดูบรรยากาศของทางด้านของทิศตะวันตกนะครับที่จะมองเห็นวิวเขาของอำเภอบ้านไร่นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับสวยมากเพราะว่ามีลักษณะเป็นเนินขึ้นมานะครับจากบริเวณของทิศเหนือนะครับทางด้านนี้จะเป็นทางด้านของทิศเหนือครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหมนะรถผมจอดอยู่นะครับ
<chuckles> หวานลบครับ
ทางด้านนี้นะครับจะเป็นทางด้านของทิศเหนือตลอดแนวความยาวนะครับของแปลงที่ดินอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรครับเราจะมองเห็นวิวเขาของ ไอ้ตรงนู้นนะเขาเรียกเส้นสามสามใช่ไหมครับพี่วรบ
ใช่ครับ น้องต่อศักดิ์ครับ
แล้วทางด้านนี้นะครับก็จะมองเห็นวิวเขาแล้วก็จะมองเห็นแทบจะเห็นโรงงานน้ำตาลเลยใช่ไหมครับพี่วรบ
ใช่ครับ
แล้วก็มองเห็นทางสาธารณะทางด้านหน้าด้วยนะครับทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นด้านของทางทิศตะวันออกนะครับตลอดแนวความยาวตามที่ลูกศรปักไปเลยนะครับสามร้อยสามสิบเมตรนะครับเพราะแปลงที่ดินของเรามีเนื้อที่สามสิบห้าไร่กว่านะครับแล้วก็ทางด้านของทิศนี้จะเป็นทางด้านของทิศใต้นะครับทิศใต้ต้องบอกว่าเป็นเนินเขาสูงนะครับ แล้วก็ลักษณะของดินเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นดินร่วนปนทรายนะครับแล้วก็ทางด้านของ ทิศตะวันตกนะครับเนี่ยท่านผู้ชมถ้ามองเห็นในกล้องเนี่ยจะจะเห็นเลยว่า ทิศตะวันตกเนี่ยนะครับพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังเราเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้วิวเขาสวยนะครับอยากให้ท่านผู้ชมลองหาเวลานะครับลองมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็ ในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้านะครับจะห่างอยู่ที่ห้าร้อยเมตรก็คือจากถนนทางด้านหน้านะครับทางด้านหน้านะครับจะเป็นถนนลาดยางเส้นอำเภอบ้านไร่วังตอนะครับแล้วก็เลี้ยวลงเข้ามาเนี่ยนะครับจนมาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยห้าร้อยเมตรครับ ห่างจากตัวตลาดบ้านไร่ใช่ไหมครับพี่วรบ
ครับผม ห้า กิโลเมตรครับ
อันนี้อันนี้เอาหน่อย
อ๋อ <chuckles> แล้วก็ เอ่อ โรงพยาบาล สถานีตำรวจ อะไรอะ ก็จะอยู่ที่ครับๆขอโทษครับ <chuckles> ก็จะอยู่ที่
ตามองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วยครับเดี๋ยวเออ
ห้า กิโลเมตรนั่นแหละครับ
ครับ เนี่ยไม่ได้เรื่องเลยที่ดินแปลงนี้นะครับจะห่างจากตัวตลาดบ้านไร่นะครับแล้วก็ตรงนั้นจะรวมไปถึงตลาดสดนะครับแล้วก็
อะฮะ
เซเว่นนะครับแล้วก็รวมไปถึงสถานีตำรวจ แล้วก็หน่วยงานราชการนะครับห้ากิโลเมตรเท่านั้น
ใช่ครับ
ห่างจากโรงพยาบาลของอำเภอบ้านไร่นะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามของโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นตลาดเสาไห้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของอำเภอบ้านไร่นะครับ ตรงนั้นก็หกกิโลครับพี่วรบ
อ่าฮะ
แล้วสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับที่จะมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็มาเดินทางมาจากกรุงเทพสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นครับ
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของที่ดินแปลงนี้เหมาะกับอะไรครับพี่วรบ
ตรงนี้เหมาะสำหรับปลูกป่าครับปลูกไม้เศรษฐกิจทิ้งไว้ครับ แล้วก็ทำบ้านพักตากอากาศก็ได้เหมือนกันนะครับ
ถอยหลังไปให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับวันนี้
วันนี้ค่อนข้างทุลักทุเลหน่อย <laughs> ใส่รองเท้าไม่ได้ครับ
เพราะลักษณะของพื้นที่มันเป็นที่เนินเขาสูงนะครับ
เขาเพิ่งไถกลบ วัชพืชไปด้วยก็เลยเดินยากหน่อย
ตอนนี้เขาจะเริ่มปลูกอะไรครับพี่วรบ
ช่วงนี้ก็จะเริ่มปลูกมันสำปะหลังกันครับ
ครับผมตรงนี้ท่านผู้ชมจะมองเห็นวิวเขาพาโนรามาผมพูดถูกปะ
ครับใช่เลยครับ
ชัวร์ปะนะ
ชัวร์ชัวร์ครับ
อายนะ ไม่ตัดทิ้งนะ
ยิ่งทางทิศเอ่อเหนือเนี่ยฮะเดี๋ยวจะเป็นทิวเขาของป่าห้วยขาแข้งเลยครับแต่วันนี้อากาศ
ครับ ซึ่งวันนี้
ค่อนข้างปิดหน่อย
มันค่อนข้างปิดนะครับ
ครับ
แต่ผมชอบนะที่ดินแปลงนี้นะครับเวลามาอยู่แล้วผมมีความรู้สึกว่าเออมันโล่งนะแล้วก็มันรู้สึกสบายหัวนะครับผมก็รีวิวตามภาษาผมนะพูดถึงนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็สามารถติดต่อนะครับแล้วก็สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก เจ็ด เก้า สอง แปด แปด นะครับเบอร์นี้นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นทางด้านของทิศตะวันออกครับท่านผู้ชม ก็จะมองเห็นวิวเขาไกลๆนะครับสวยสวยมากครับที่ดินแปลงนี้นะครับลองหาเวลานะครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะพูดถึงนะครับ
ครับ แล้วราคาไม่แพงด้วยนะแปลงนี้
ไร่ละแสนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ดินแปลงนี้สมมุติว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะปลูกในเรื่องของผลไม้นะครับพี่วรบ
ผลไม้ก็ แนะนำให้เป็น ส้มโอก็ได้ครับ ได้หมดนะครับผลไม้แต่
พื้นที่โซนนี้สามารถตอกบ่อบาดาลได้นะครับ
ตอกได้ครับโซนข้างบนก็ตอกกันอยู่
ครับ
มีอะไรอีก
นึกไม่ออก เนี่ยโดนสดเลยเหนื่อยเหนื่อยครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องต้องพูดตรงๆนะครับว่าเหนื่อยครับเพราะว่าผมเดินขึ้นมานะครับจากตรงที่รถผมจอดน่ะขึ้นมานี่ก็น่าจะเดินขึ้นมาแล้วก็เป็นลักษณะเป็นเนินขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยเมตรได้นะครับ
<laughs> เหนื่อยเหนื่อย เดินมา
เหนื่อยเลยละเล่นเอาเหนื่อยเลย ฝากไว้ด้วยครับกับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับที่ดินของอำเภอบ้านไร่นะครับราคาไร่ละ หนึ่งแสน บาทเนื้อที่สามสิบห้าไร่เท่าไหร่นะ
สามสิบสองไร่
สามสิบห้า
ท่าน
ไปจำแปลงไหนมาพี่ ฮะ ฮะเอาเอา
อ๋อสามสิบห้าไร่หนึ่งงานสี่สิบสองตารางวาครับ
ราคาครับ
ราคาไร่ละหนึ่งแสนบาทครับ
โอเคครับที่ดินของอำเภอบ้านไร่แล้วก็ใกล้ตัวตลาดด้วย
ใช่ครับ
นะครับให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศบ้างนี่ดูผมวันนี้นี่เป็นไง ไม่อายด้วยที่จะออกกล้องวันนี้นะครับเนี่ยเพราะที่ไม่ใส่รองเท้ามาเพราะลักษณะมันมันใส่ไม่ได้ครับเพราะมันมันมันยุบด้วยครับ
ใส่ไม่ได้ มันยุบครับ
เอาไว้พบกันทีหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่วรบนะครับคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับที่ดินของอำเภอบ้านไร่นะครับเรายังมีอีกมากมายหลายแปลงนะครับท่านผู้ชมสามารถสามารถมาดูได้นอกจากที่ดินแปลงนี้หรือว่าจะไปดูแปลงด้านข้างหรือว่ารอบๆเรามีอีกหลายแปลงนะครับไว้พบกันทีหน้าสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ วันลบสวัสดีครับ
<laughs>